อ๋อยิงตัวเองตายก็เป็นมันเนี่ย อ๋อ ไม่มีใครยิงยิงตัวเองตาย
ใครสอนอ่ะ
ยิงตัวเอง
ใครสอนพี่กรณ์
ไม่รู้
แมว
ยิงตัวเองตายก็เป็น
ยิงตาถูกแล้วลูกไม่ยิงตัวเองหรอกยิงตา ยิงตากับยายนั่นนะลูก อย่าไปดูหนังอย่าไปโอ้ตายแล้วยาย โอ้ ตายหมด
ตายตายหมด เอาตัวเองไม่ตายเหรอ
ตาย
ต้องนอนแล้ว
อ๋อตอนนี้
มานอนมาตายบอก
เอาหมอนมาหนุนตายอย่าง ฆ่าหมดทุกคนแล้วฆ่าตัวเองโอ๊ย